โอ้ยรถเก่งติดทำไงด้วยเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเรียกใหม่นะ
เฮ้ยพี่มีทีแล้วพี่มีทีแล้ว กลับแล้วถอยไม่ได้ชิบหายล้อแล้วโอ้โห แม่งเอ้ย
หายยก
หายกเลยอุ้ยไหลเลยกูโอ้ย โอเคพี่มีทีแล้วเก่งแป๊บนึง พี่มีไอเดียเด็ดๆแล้วโอ้ยลุกก่อนลุกสิวะลุกขึ้นมายืนเออล้มแล้วต้องลุกให้ไวเดี๋ยวคนมาซ้ำเยอะ เก่งเก่งเร่งไว้เก่งเร่งเครื่องไว้นะเดี๋ยวพี่ เรียก ผู้ช่วยก่อน
ผู้ช่วย
โอ้โหรถเก่งติดทำไงดีวะเนี่ย
Merryweather Security Consulting. How can I help?
ติดตรงหินด้วยนะ
One of our aircrafts will be with you shortly. Please throw a flare so the pilot knows where to target.
งานมันจะ เข้าเอา อ่ะผู้ช่วยอ่ะเรียกผู้ช่วยให้แล้ว
เฮ้ยจะดีอ่ะพี่ผู้ช่วย
ดีสิเฮ้ยน่าเชื่อพี่เถอะ
มันจะมาเป็นเสียงด้วยนะพี่ผู้ช่วย
ครับผม เฮ้ยไหลไอ้เหี้ยอย่าเดี๋ยวก็เฮ้ยกูไม่อยากจะลงไปด้วยโอ๊ยไอ้เหี้ยไงท้อง
แต่พี่ต้อง โอ้โหเพื่อผู้ช่วย โอเคพี่ พี่มันช่วยผมได้มากเลย
ดีนะออกมาทัน
มันช่วยผมได้มากเลยพี่
ไป
หายติดแล้วเนาะ
ใช่พี่มันช่วยผมได้มากเลยพี่
ครับผม โอ้ครับผมยินดีครับผมเดี๋ยวคราวหน้า คราวหน้าใช้บริการใหม่ได้ครับผม
โอเคพี่
โอ้โหบ้า สวัสดีครับผม Nui Percussion นะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ GTA V Modify ใน part ที่ 22 นะครับผมฮ่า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 อีอี วันนี้เราจะมาแต่งรถกันนะครับวันนี้ อยู่กลางอากาศก็ใช่ว่าจะไม่ได้แต่งเครื่องบินเดอร์บอกไว้ก่อนวันนี้จะแต่งรถคันนี้กันนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตโดดร่มก่อนงอ ตึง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  มาเป็น Mission Impossible เลย Mission Impossible ถึงแม้ว่าเย็ดเคเทคตัวทิ้งตัวลงกลางอากาศอย่างไว แล้วกดร่มทันใด อย่างเท่ไอ้เหี้ยชิชะเฮ้ย ไอ้เหี้ย เจอร่มชูชีพสีลงเข้าไปแล้วก็ควันสีชมพู ฟุ้งฟิงว่าแต่อุ้ยเจ๊เคอุ้ยอู้ข้างๆกูเลยบ้าไอ้ตกใจหมด ไอ้บ้าเอ้ยทำหนึ่งรถดาวก่อน ขออนุญาตโทรหาอีเลตตี้นะครับ รถดาวเดี๋ยวงานจะเข้า เดี๋ยวสิโว้ยเดี๋ยวตำรวจแห่กันมาเดี๋ยวพ่อมา รับสิเว้ย เอารับดิ ฮัลโหลฮัลโหลรับดิ
Hey, how can I help?
เหลวมันมาแล้วนะ
Oh, hey,
โอเคครับผม
you're in trouble. Okay.
โอเค ครับ
I'll deal with it.
ตอนนี้คุยยัดเงินใต้โต๊ะเรียบร้อยแล้วโอเคผมครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมาแต่งรถคันนี้ครับผมมันก็คือ ชื่อรถเขาเรียกว่า Coil Voltic นะครับพอดีน้องมี่เขา request มานะครับเป็นทางการเป็นการส่วนตัวครับผม คันนี้เลย Coil Voltic รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ ถามหน่อยเถอะพี่ชอบม้าชอบม้าไม่เกี่ยว โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าในร้านราคาเท่าไหร่ Coil Voltic รถคันนี้มีชื่อว่า Coil Voltic มันจะอยู่ในร้าน Legendary อันนะ เฮ้ย ต้องอยู่ล่างสุด ขออนุญาตครับแป๊บหนึ่ง จำไม่ได้ครับแล้วว่าล่างสุด ลองล่างสุดเลย Legendary Coil Voltic นี่คันนี้เลย Coil Voltic Topless อะไรสักอย่างนะครับผม ราคา 150,000 บาทครับผม เป็นรถที่ ใครๆก็ตั้งฉายามันว่าเป็นรถพลังงานไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูได้ แต่รถเครื่องเสียงเครื่องยนต์ให้ดู คือเสียงมันไม่เหมือนเสียงเครื่องยนต์ทั่วไปอะครับ เป็นเสียงเหมือนรถไฟฟ้า เหมือนเสียงเหมือนไฟดูดอะ ฟังนะฟังนะเดี๋ยวลอง นี่คือเสียงเร่งเครื่องนะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวลองมา test รถยนต์ดู ก่อนแต่ง ได้ยินชัดไหมครับ เสียงเหมือนแมงวีอ่ะวี เห็นไหมนั่นคือเสียงรถเสียงเครื่องยนต์รถนะของ Coil Voltic คันนี้นะครับผม อ๋อค่อนข้างแรงใช้ได้แล้วครับเพราะคันนี้เป็น supercar อีกหนึ่งคันที่ ใครหลายๆคนก็มองว่ามันสวยเหมือนกันนะผมก็สำหรับผมก็มองว่ามันสวยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย น่าเอาไปแต่งเลยทีเดียว คันเล็กกระทัดรัด เหมาะแก่คุณสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษที่ต้องการ ไปเที่ยวนะครับผมอ๋อเกี่ยวไหมเนี่ย โอเคงั้นเดี๋ยวเราขับไปที่อู่กลางแล้วไปแต่งรถกันดีกว่า ตึ๊บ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 โอเคครับผมไฟแดงเราไม่จอดครับผมเรา อยู่ใน Game เราสามารถทำผิดกฎหมายได้เพราะมันคือ Game แต่ถ้าอยู่ในชีวิตจริงครับเราควรจะเคารพกฎจราจรและกฎหมายบ้านเมืองนะครับผมงอ ทำช่องมาเกือบจะปีเพิ่งมีสาระคลิปนี้มั้งเนี่ย <laughs> ก็ว่าไป ค่อนข้างเร็วใช้ได้ครับ ก่อนแต่งมองได้บอกได้เลยว่า speed ต้นเนี่ยแรงมากแรงม้ามันค่อนข้างสูงครับผม ดูดิ เหยียบแป๊บเดียวจะถึงแล้ว เฮ้ยจืดเลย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 เข้าข้างหลังดีกว่า ปึ๊บโอเคถึงแล้ว ถึงอู่แต่งรถแล้วครับผมตอนนี้ ฮะ เราจะมาแต่งกัน แหมมีบีบแตรทักทายด้วย
What's wrong with her now?
Coil Voltic supercar ครับผมคันนี้ราคา 150,000 บาท โอ้โหมาถึงต้องซ่อมเดี๋ยววะไม่ก็ไม่ได้กระแทกอะไรนี่หว่า เรามาแต่งทีละขั้นกันนะครับเดี๋ยวก่อนขออนุญาตจดราคาก่อนแต่งกันนะครับผม ราคาก่อนแต่งอยู่ที่5 6 1 4 2 4 3ลบด้วย โอเคเรามาแต่งกันเลยก่อนเราขั้นสุด ก่อ 100% 50,000 บาทบวกกับเบรก 35,000 แล้วก็ bumper เปลี่ยนไหมเนี่ยสวยกว่าเดิมเปล่า อันเก่าก็สวยแล้วนะแต่ ไม่เอาเปลี่ยนดีกว่าอยากเสียตังค์ 4,600 บาทจูนเครื่องเข้าไปด้วย Engine จูนราคา 33,500 บาทจัดมา
That'll boost the torque.
ติดระเบิดที่รถไม่ต้องติดครับอันนี้ติดทำไมล่ะครับบ้าเปล่า เอาเป็นหูธรรมดาคาร์บอนดีคาร์บอนแล้วกันสวยกว่า 3,000 จัดมา เสียงแต่รถ เสียงแต่รถไหนดีนะเอ้ยรถ นี่เลยอีก 3,000 เสียงออดรถตำรวจอะ ไฟด้านหน้าเป็นซีนอน 7,500 บาท แล้วก็ไฟนีออนด้านล่าง เอาสี่มุมเหมือนเดิมครับผม ช่วงนี้ต้องรีบแต่งรถครับผมราคากำลังลด เหมาะกับการแต่งรถอย่างยิ่ง <laughs> เขาว่าไปนั้น วันนี้เราจะมาแต่งรถสีอะไรดี ไม่รู้เอานีออนสีทองก่อน Golden Shower กันขโมยติดอยู่แล้วป้ายทะเบียน ดำเหลือง อีก600 ดอล รีสเปย์วันนี้เราจะมาขออนุญาตแต่งรถคันนี้เป็นสีนี้นะครับผมวันนี้เล็งไปแล้ว สีทอง ใครชอบขุดทองก็ชอบคันนี้เลยทีเดียวครับเอาทองไหนดีทองนี้หรือทองเงาดีทองเงาแล้วกันเนาะ ผมมองว่าสีทองเงาสวยกว่านะจัดมา สีที่สองเอาเป็นสี ทองกันไหม มันเปลี่ยนตรงไหนบ้างอันเนี้ยไม่เห็นเปลี่ยนอะไรตรงไหนเลย ใส่ไปก่อน สีทอง แล้วก็ติดสัญลักษณ์คูได้ไหมคูเป็นสีทองด้วยอ๋อจัดมาจัดมา ตังหมดตูดหมดตูดกันพอดีครับตอนนี้หลังคา ติดหลังคาดีไหม ติดหลังคาแล้วมันแปลกๆว่ะ มาแล้วกันเอาเป็น เฮ้ย เอาไงดี ไม่ติดหลังคากันเราเปิดประทุนดีกว่า รับลมรับลมไม่ขายเว้ยสเกิร์ตด้านข้าง 5,500 ดอลสปอยเลอร์ เอาเป็นสีทองกับสีดำดี สีดำมันจะได้ตัดถ้าสีทองมันจะเนียนไปเลยเอาไงดีสีดำแล้วกัน carbon wing 10,000 suspension โหลดเตี้ย Competition Suspension จัดมา ล้อ ล้อที่เลือกยาก มันเป็นรถ supercar นี่เนาะ high-end ดีกว่ามั้ง supercar โอ้มีแต่ล้อที่สวยเว้ยวันนี้ ส่วนตัวชอบอันเนี้ย Carbon Inferno อ่ะ สวยดีนะพี่ว่า เฮ้ย แนวเปลี่ยนล้อมันดีกว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อนะครับผม เอาล้อแปลกๆมาใส่บ้าง นี่แล้วกัน Cheetah Carbon R จัดมาเลยแล้วกัน เปลี่ยนสีล้อได้ไหม เฮ้ยเปลี่ยนมันเปลี่ยนตรงขอบได้เอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วสวยสวยสวย สีทองไม่ได้กลมกลืนกับล้อสีส้มแล้วกันตัดหน่อยให้มันเด่นเน้นที่ล้อ ยาง ติดยางมียี่ห้อด้วยอ๋ออะตอมิก การกระสุนอีก 25,000 ดอล สีนี้ก็เป็นสีโกมีไหมโกไม่โกก็ yellow สีเบอร์ล้อครับผม yellow แล้วกัน เสร็จแล้วก็ window หน้าต่างเป็นหน้าต่างด้านหลังใช่ไหม เนี่ยหลังคนขับเนี่ย โอเคอีก 5,000 ดอล โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้ รถคันนี้แล้ว Coil Voltic นะครับผมที่เราใฝ่ฝันมานานเหรอ <laughs> ที่น้องมี่เขา request มาโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูราคาในการแต่งนะครับผม ขออนุญาตหักลบมันก่อน5 2 7 8 7 9 3โอเคครับผมตอนนี้ราคาที่เราใช้ในการแต่งทั้งหมดนะครับก็คือ เอ้ยมาก่อนเดี๋ยวเราต้องไปรวมราคารถด้วยดีกว่าขออนุญาตเช็คราคารถอีกแป๊บหนึ่ง ราคารถคันนี้ที่เราแต่งนะครับผมมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้ลืมดูราคา ขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่ง เช็ครถเช็ครถเช็ครถเดี๋ยวสิวะ Coil Voltic Topless อ๋อ150,000โอเคบวกเข้าไป150,000นะครับผม150,000เท่ากับว่างบประมาณในการทำรถคันนี้ขึ้นมานะครับผมอยู่ที่ราคาประมาณ 485,450 บาทนะครับผมขอย้ำอีกครั้งนะครับ 485,450 ดอลลาร์สหรัฐดีกว่าบอกบาทเดี๋ยวมันงงโอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตตัดไปตอน test รถนะครับผม ไปครับผมเจอกันตอน test รถครับไอ้เหี้ยนี่ใครวะเนี่ยตกใจหมด โอเคครับผมตัดมาที่ตอน test รถนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมา test รถกันนะครับวันนี้เรามีน้องเก่งแล้วก็น้องมี่นะครับแห่งทีที test เดี๋ยวเรามาช่วยกัน test รถนะครับผม <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยปะ test กันทางตรงก่อนนี้กัน น่าจะง่ายที่สุดแล้ว test จากทางตรง หลังจากที่แต่งแล้วก็บอกได้เลยว่าคันนี้นี่แรงต้นอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วแรงต้นดีมาก
พี่ระวังโตนะพี่
ครับผมได้ไม่ว่ากันอันนี้ชนเต็มที่เนาะไม่ว่ากัน โหที20แต่ที20แรงจริงแหละเฮ้ยกูเกือบไม่ได้มองทางข้างหน้า แต่ไล่บี้ที20ได้ก็โอเคแล้วดีใจ <laughs> จะร้องไห้ แต่ทำไมรถพี่มันแรงกว่ารถมี่วะเนี่ยอ๋อพอกันนี่หว่า เขียวโอ้ยไปบ้าเลยเป็นแผลจนได้ เป็นรอยขูดครับผม ดูเก่งขับอย่างแว้นอะ อ๋อ อย่าคว่ำนะน้องคว่ำเดี๋ยวคนข้างหลังจะงานเข้าด้วย
พี่อยู่ห่างๆผมนะผมเริ่มแม็กเลยพี่
จ้ะเต็มที่ โหเสียงลมนี่เข้ามาในหูสองข้างเลยตอนนี้ มันแรงมากครับผม มี request หลังไมค์ครับพี่ครับแต่งเอารถขับขึ้นเขาเนี่ยครับได้ request ตอนไหนวะ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเก่งเอางี้เลยเหรอเก่งเดี๋ยวยัดเคโอ้โหเขา
ครับ ขึ้นเข่าไงพี่
มันเข่าไปบ้างโอ้โห รอปลายไฟกับพังอะไรบ้างเลย มันก็ไม่ใช่ไข่เข่าขนาดนี้ไว้เก่งความจริง เฮ้ยได้อยู่นะ
มันไปทุกที่ได้พี่รถอะ
ครับผม
ไปได้ไปได้
รถมันไปได้ทุกที่แหละครับอยู่ที่คนขับแล้วตอนนี้ หมายถึงว่าคนขับมันเต็มร้อยหรือเปล่าครับ บาย มี่อยู่ไหนเลยมี่ อุยกำ
ข้างๆเลย
จ้า โอ้ยลื่น เฮ้ยแต่ขับขึ้นเขาได้ก็โอเคนะ ไม่เลวร้ายคันนี้
มันต้องขับได้พี่เพราะว่ามันมีล้อรถอะ
จ้าแหม แต่สวยอะวิวข้างบนสวยมากครับผมตอนนี้แดดกำลังดีแล้วคือมันสะท้อนกับแสงเอ้ยสะท้อนกับสีรถพี่ด้วยไง ประเด็น สีทองประกายเอ้ยเอเคหมุนแล้วโอ้โหกำโทษครับ เก่งอยู่ไหนเนี่ยเก่ง
อ่ะผมขับมาเมื่อกี้เลย
ครับผม โหขึ้นเขาโหล้อเขาครับผม นี่มัน supercar ภูเขาเลยชัดเฮ้ยเดี๋ยว
หญ้าเพียบ
ใช่ยากนั้นเลย
เอ้ย เจอหลุมฝังศพ
หลุมศพ
ศพใครวะใครมาตายแถวนี้
ไม่รู้มีไม้กางเขนอันเดียว
อ๋อ เออใจเย็นอู้ใจเย็นเดี๋ยวมันลงอ๋อตรงนี้ไม่มีน้ำลืมไปน้ำแห้ง ครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงเขาดูผีนะครับผม
ใช่พี่
ใช่ฟังให้ชัดเด้อเขาดูผี
ไม่รู้เลยของ
เอ้ยขึ้นสิโว้ยไม่ขึ้น ขึ้นได้แล้ว ขึ้นสิวะ ขึ้น เฮ้ยทำไมมี่ขึ้นง่ายง่ายทำไมพี่ขึ้นกระเตื้องกระเตื้อง
ไปตรงจุดที่มีหญ้าสิ
อ๋อจ้า
พี่ต้องเอาประตูออกพี่มันจะได้เบาๆมันจะได้
เฮ้ยใช่เหรอ
รถมันจะได้ไป
พูดเป็นเล่นงั้นลอง
เฮ้ยมันอาจจะช่วยอะไร
งั้นพี่เปิดประตูไปแล้ว
ผมแซะออกหมดแล้วนะประตู
อ่ะได้ได้โอ้ยแค่เดี๋ยวได้เปิดแม่งหมดเลยนี่หว่าพี่ มันก็ไม่ได้ช่วยให้เบาลงอุ้ยกำโทษมีโทษอุ้ยงานประตูข้างพี่ไปแล้วหนึ่งข้าง ก็เอามี่ใจเย็นมี่ มันก็ไม่ได้ทำให้เบาลงเนี่ย เอาแล้วพี่ก็บ้าเชื่ออีกเนาะแหม เออ เดี๋ยวมันขึ้นไม่ได้ตรงเนี้ย แอก
พี่มาเดี๋ยวผมไปดันตูดให้
ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวพี่หาทางไปเอาก็ได้ ไม่ยากไม่ยาก พี่สำหรับพี่เนี่ยพี่เป็นคนที่ทำเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องที่โคตรยากได้ครับ
ต้องเป็นเรื่องง่ายๆไม่ใช่เหรอพี่
เอาหรอกคำ หนับประตูพี่ข้ามพี่ไปหมดแล้ว ได้แล้วมา มีหวัดดีโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเบรกได้ไหมเนี่ยโอ้ย งอยึดเกาะถนนดีครับ แต่พี่ไม่เห็นถนนสักเส้นตรงนี้ เก่งอยู่ไหนเนี่ยรอพี่ด้วย
ไม่รู้ผมจะไปไหนแล้วพี่ขับรถเลย
อ๋อยืดโห ขอเป็นตุ๊กแกเลยนะ ขอเป็นตุ๊กแกเวเบอร์เลย อุ้ย 7K เคแล้ว หมดกันรถพี่บี้เดอะสกาพี่สาแต่งไว้ ไม่ใช่แล้ว
สีทอง
สีทองอารามเหมือนกัน ทำไมไม่ขึ้นเอือแอกโหเวนเฮ้ยเดี๋ยวภาคนี้มันมีหินไหลด้วยเหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปชนก้อนหินอะไรก้อนหินมันเคลื่อนมาด้วยอะ
ฮะมีด้วย พี่ถ่ายอะไรพี่เฉย
กรรม
แล้วมีเคยเลย
โอ้โหเต็มที่เลยพี่โอหมดกันรถฟูโอ
รถผมนี่หนักกว่าพี่ไง
จะขึ้นยังไง ขึ้นได้แล้วโอเค พี่ครับไปขับเรลลี่ให้หน่อยครับได้ครับผมมีน้องหลังไมค์มาให้เราไปขับถนนเรลลี่โอ้โหตายห่า หลังไมค์จริง เดี๋ยวนะสนามเรลลี่มันอยู่ไกลปะวะเนี่ย เอาวันนี้เก่งทำอะไรตรงนี้เก่ง อุ้ย
เต็มเท่
กำ
เต็มครับ
มีข่าวดีพี่จะมาช่วยแต่พี่ก็ติดกันเนี่ยหินไหลลงมาโดนพี่เนี่ย
ถึงไม่ไหว
กันช่วยเก่งก่อน
เดี๋ยว
พี่หาทางช่วยก่อน มันช่วยไงดูเนี่ยงัดได้ไหมเนี่ยงัดได้ปะวะ ไอ้เก่งพี่ก็ติดกันวะชิบหายแล้ว
ต้องให้พี่มี่มาอัพแรงๆกับตูเลย ต้องชนข้างหน้า
เฮ้ยมีเจนโอ้ย
แต่ละคน ข้างหน้าชนข้างหน้าข้างหน้านี่รู้อ่ะพี่
โอ้ยรถเก่งติดทำไงด้วยเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเรียกใหม่นะ
เฮ้ยพี่มีทีแล้วพี่มีทีแล้ว กลับแล้วถอยไม่ได้ชิบหายล้อแล้วโอ้โห แม่งเอ้ย
หายยก
หายกเลยอุ้ยไหลเลยกูโอ้ย โอเคพี่มีทีแล้วเก่งแป๊บนึง พี่มีไอเดียเด็ดๆแล้วโอ้ยลุกก่อนลุกสิวะลุกขึ้นมายืนล้มแล้วต้องลุกให้ไวเดี๋ยวคนมาซ้ำเยอะ เก่งเก่งเร่งไว้เก่งเร่งเครื่องไว้นะเดี๋ยวพี่ เรียก ผู้ช่วยก่อน
ผู้ช่วย
โอ้โหรถเก่งติดทำไงดีวะเนี่ย
Merryweather Security Consulting, how can I help?
ติดตรงหินด้วยนะ
One of our aircrafts will be with you shortly. Please throw a flare so the pilot knows where to target.
งานมันจะเข้าเอา อ่ะผู้ช่วยอ่ะเรียกผู้ช่วยให้แล้ว
เฮ้ยจะดีอย่างพี่ผู้ช่วย
ดีสิเฮ้ยน่าเชื่อพี่เถอะ
มันจะมาเป็นเสียงด้วยนะพี่ผู้ช่วย
ครับผม
Approaching the target.
เฮ้ยไหลไอ้เหี้ยอย่าเดี๋ยวก็เฮ้ยกูไม่อยากจะลงไปด้วยโอ๊ยไอ้เหี้ยไงท้อง
แต่พี่ต้องชนนะ อ๋อ ผู้ช่วย โอเคพี่ พี่มันช่วยผมได้มากเลย
ดีนะออกมาทัน
มันช่วยผมได้มากเลยพี่
ไป
หายติดแล้วเนาะ
ใช่พี่มันช่วยผมได้มากเลยพี่
ครับผม โอ้ครับผมยินดีครับผมเดี๋ยวคราวหน้า คราวหน้าใช้บริการใหม่ได้ครับผม
โอเค
ครับ
โอ้
โอ้โหบ้าเลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงจุด test รถจุดที่2นะครับผมก็คือสนามแรลลี่อีกแล้วครับผมหลังจากที่คันก่อนๆหน้านี้ได้จมไปหลายสิบคันแล้วดูดิว่าคันนี้จะรอดพ้นไปได้หรือไม่โอเคจัดมา ตามแล้วครับผม ยังไงครับผมแค่ด่านแรกเอ้ยผ่านว่ะเฮ้ยอ้าวเวรกรรมตายว่ะเฮ้ย
เอ้าไม่ผ่านเลยพี่
แค่นี้มันยังไม่ผ่านไอ้บ้าเอ้ยโถไอ้เวรตะไลไอ้บ้าอุ้ย
เราช้าไป โคตรเกินครับ
กรรม
ไม่ผ่านเลยพี่แต่ว่าพี่ต้องไปเร่งความเร็วมานู่นอ่ะใกล้ๆอ่ะ
ขอ ใช่แต่ขอเวลานอกแป๊บนึงเดี๋ยวขอเรียกใหม่ เฮ้ยไม่ผ่านได้ไงวะเดี๋ยว อะไรทำไมของไม่ผ่านทำไมพี่ไม่ผ่านอ่ะเฮ้ย
พี่ต้องมาแรงแต่ของพี่มีน่าจะลึกกว่า ไม่ผ่าน
ห
ต้องเรียก
รือว่า
MMI, we
ไกลๆเลย
จังหวะน้ำขึ้น
expect the unexpected.
ไม่เลย
I think we can handle that.
เอองง
เฮ้ยอะไรอ่ะ เก็บตังค์ที่หนุ่ม500โอเค
เอาไปเลยครับผม
แล้ว
ช่วงนี้ใจดีเราได้จะแถม
มีตัง 3,000แล้ว
แลดูจนเหลือเกิน
เหมือนแล้วพี่หมดใจคันนี้ไปเยอะ
พี่ต้องผ่านตรง
ไม่ผ่านนะ
พี่ก็งงว่าไม่ผ่าน
ปกตินะ
ตรงนั้นความจริงคันอื่นมันผ่านหมดนะ
เนี่ยผมถอยขับผ่านได้
โอ้โหแหมที20มันแรง
ปีที่แต่ตะกี้เกือบจม
You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot.
ถึงรถจะแรงแค่ไหนแต่ถ้ามัน เตรียมมันก็ไปหมดแล้วพี่
I'll hook you up.
ครับผมเอามา เว้ย
I'll bring it by.
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เรียกกันมาแล้วดูดิมันจะเอารถมาลงให้เราตรงไหน เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม
เพราะตะกี้พี่หนุ่ยมาช้าไปตรงเนี้ย
อาจจะเป็นไปได้เอ้ยเอาโหแล้วรถไปจอดให้ฝั่งนู้นเลยโอเคดีมาก ดีดีดีไอเวนตรงนี้เราไม่ผ่าน
โอ้โหเหมือนกับข้ามฝั่งให้เลย เนี่ยดูรถผมก็เกือบไม่ผ่านแล้วนะ
ครับผมอุ้ยได้ตังค์
ไหนตะกี้ขึ้นมันสูงอะไร
กระสุนใครวะเนี่ย
ที่ไหนขึ้นมันมาสูงพี่ก็
โอเคปะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปข้างหน้าต่อนะครับผม ข้างหน้านี้นี่บอกได้เลยว่าฮารุโหดมาก คันอื่นๆตายเพราะข้างหน้าเนี่ยแหละ มา3 2 1ไปเลย
ไปเลย
มาเดี๋ยวพี่จะคว่ำให้ดูก่อนคนแรก
ดูทาง
โอ้ยไอ้ไงแม่งจะมาหงายตรงนี้แหละอุ้ยกำเดี๋ยว
อยากเอารถถูกๆหน่อย นะ
แป๊บหนึ่งขอจะตั้งหลับไป
ไปขวาไหม
ตรงนี้ดูสภาพการไม่น่าผ่านเปลี่ยนจุดจ้า
พี่
มาป่าเมซอนแทน
บอกนะพี่ <laughs> ไปได้เดี๋ยวจมอ่ะ
ระวังอยู่กันเฮ้ยตรงนี้จมก็ไม่ใช่เรื่องนะโอ้โหเกือบไป ผ่านกันไปจ้าถ้าไปแถวนี้ทุ่งหญ้าทำไมมันขึ้นเยอะจังวะเนี่ย เปล่าว่าไปลุยตรงยากๆบ้างโหดบ้างตรงนี้โหดขึ้นชื่อว่าโหด
เดี๋ยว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 
ไปได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ผมเดี๋ยวถอยสัก10 เมตรก่อน
ครับผม รู้สึกว่ามันอัพแพทใหม่ต้นหญ้าขึ้นเยอะเลยเนี่ย
20,000นี้มันไม่ใช่เล่นๆนะพี่
ครับผม
เดี๋ยวได้อยู่
มาดีไม่ได้ได้ไงเก่ง
เอาเลยพี่
มีมายังมี เงียบ
ทำไมห่วงค่าเคียมผมขับลงแม่งไปสุดล่าง
มาแล้วมีมาแล้วปั๊มไปรอดอย่างนั้นอย่างนั้นรอดอยู่
ได้อยู่
ส่งดีกว่าพี่ป่ะลุยต่อครับผม แรลลี่นี่มันแรลลี่อะไรกันเฮ้ยเดี๋ยว
นี่กระฉูด
ใครมันคิดเส้นทางแรลลี่อันนี้วะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย ไปได้อยู่นะโอเคอยู่ ถ้าไม่รวมเป็นจุดแรกที่เราเฟลอะ มานั่นนอุ้ยระวังชนต้นไม้ อุ้ยต้นไม้บอกแล้วอุตส่าห์บอกอยู่ว่าอย่าชนต้นไม้นั่นไงว่าแล้วอู้กำ
โอ้ย ตอนนี้
ลงน้ำตื้นก็ลุยได้อยู่เนาะ ถ้าน้ำลึกๆล่ะอุ้ย ใครมาชวนให้เอารถ supercar มาขับวิบากวะเนี่ย
ใครก็ไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยว เก่งเก่งข้างหน้าน้ำลึก มาก
อะไรเหยียบอะไรพี่ มีเท่าไหร่เหยียบเท่านั้นพี่
อุ้ยเก่งเย็นอู้เก่งจะรีบไปไหนมือมัน ไอ้บ้าดูมันเดี๋ยวก็ความ ตัวนี้น้ำตื้นได้อยู่ตรงนี้
นี่เป็นโค
โหเรามาถึงสะพานแม่น้ำแควเลยเหรอเนี่ย ไปเลยไปเลยแมกนัมไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ได้พี่
เลย ไปเลย
ไปจริงๆ
ไอ้บ้าเอ้ย
พี่ เราถอยดีกว่าพี่เพื่อความปลอดภัย
แม่งเอ้ยดีไฟไม่ดูดไอ้บ้าเอ้ยรถพลังงานไฟฟ้าไปแล้วมึงฮะไอ้พลังงานแสงอาทิตย์ไอ้เวรตะไลหึงกระทืบ
มาพี่มาเดี๋ยวผมจะบอกก่อน
ครับผม ทำไงอะเก่งเฮ้ยอย่าเก่งดิเจนโอ้โหเวทเค ดูมันเอารถพี่ไม่พังว่ะ
ฮะประตูหลุดไม่ใช่พี่
ก็จมน้ำไปแล้วไง
มันมีอะไรหลุดป่ะพี่
อ่ะพี่โยนก้อนหินไป
ต้องนะ ตกสามวินเลย
เดี๋ยวรถเหล็กนี่ว่ะ
เอ้ยรถฟองเหล็ก
อุ้ยเฮ้ยขึ้นบกแล้วขึ้นบกแล้วขึ้นบกแล้ว
อุ้ย ไม่ฟัง
ถอยมันขึ้นบกถอยมันขึ้นบกเปิดกูได้ไอ้เก่งอย่าเข้ามาเก่งระวังเก่งเก่งถอย
ได้ไง
เก่งถอย
เออ
ว่าแล้ว ไม่อยากเห็นภาพสยดสยอง
อะไรพี่
ยิงลงไปอีก
โอเคช่างมัน
ไปรถมันไม่พังพี่
<laughs> นั่นดิ โอเคครับผมวันนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจในการแต่งรถและก็ test รถคันนี้นะครับผมอะไรนะ Coil Voltic Topless อะไรอย่างโอเคครับผมเดี๋ยว ถ้าคลิปหน้าถ้าเกิดใครอยากให้ ช่อง Nui Percussion แต่งรถคันไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และแชร์คลิปให้ด้วยนะครับผม วันนี้ ผม Nui Percussion และน้องเก่งแอนจินและก็น้องมี่ของเรานะครับขอตัวลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋ออียิงค่ายทหารแม่งเหมือนใส่ <laughs> ไอเวทอะไร นี่ไง
ยิงคาถานะพี่ไม่ใช่ยิงรถ
อ๋อครับผมไม่ยิงรถครับวันนี้มาดีครับผม ปลาล็อกตังจะหมดแล้วเว้ย